วันนี้เราอยู่กับเครื่องปั้มนมนะครับ ก็อาการ แบตเสื่อมนะครับ ชาร์จแบตเต็มแล้วก็ พอใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับแบตก็จะลดลงไปลดลงไป แล้วก็หมดดับไปเลย นะครับ โอเค ก็ ที่ซ่อมแซมก็ง่ายๆครับ ไขน็อต4ตัว ครับแล้วก็ค่อยๆเปิดนะครับมันจะมีสาย ครับโยงอยู่ นะครับนี่ตัวแบตเตอรี่ นี่คือสายขั้วแบตนะครับ แบตดึงปลั๊กออกก่อนนะครับขั้วสีแดงนะครับนี่คือตัวสายแบต ครับแล้วเราก็ ไขตัวยึดน็อตแบตออกมานะครับ ตัวแบตอันนี้ ถ้าเรา ส่งศูนย์ซ่อมนะครับเขาก็จะคิดราคาแบตอยู่ที่ก้อนละ900 บาทนะครับ แต่ว่ามีค่า ตรวจเช็คเครื่องอีก500นะครับรวมแล้วถ้าเราเปลี่ยนแบตก้อนหนึ่งก็ต้องเสียเงินประมาณ 1,400 บาทแล้วเราต้องเข้าไปที่บริษัทนำเครื่องไปส่งด้วยตัวเองนะครับผม ก็ แบตนะครับ ก็จะเป็นแบต นะครับประจุ 12.6 โวลต์นะครับผมที่1 แอมป์นะครับ แบตก็ลักษณะนะครับบวมแล้วนะครับ เก็บไฟไม่อยู่นั่นเองครับ ลอง search ดูนะครับชื่อตามยี่ห้อแบตอันนี้ก็อยู่ที่ประเทศจีนนะครับ ไม่มีจำหน่ายในเมืองไทยถ้าจะ เปลี่ยนของแท้ก็ต้องเข้าบริษัทอย่างเดียวนะครับ ลอง search ดูตาม Facebook ตามอะไรที่มีช่างรับซ่อมเปลี่ยนก็ เจ้าหนึ่งก็ค่าเปลี่ยน ถามเขาราคาแบตเท่าไหร่เขาคิด 1,200 นะครับอีกเจ้าหนึ่งก็ 1,500 ก็ เลยไปลองค้นหาแบตเทียบเคียงดูนะครับก็เจอแบตที่ ความจุนะครับใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้ความจุอยู่ที่ นะครับความจุอยู่ที่ 2,000 มิลลิแอมนะครับ ตัวนี้ได้ความจุอยู่ที่ 2,600 มิลลิแอม นะครับตัวโวลต์เนี่ยเป็น 12.6 เหมือนกันนะครับกระแสชาร์จก็อันนี้ 11.11 โวลต์นะครับ แต่ว่าขั้วมันจะไม่เหมือนกันนิดนึงนะครับ แล้วก็สายสั้นกว่าเยอะเลยนะครับ วิธี ง่ายๆครับเราตัดต่อสายนะครับขั้วบวกขั้วลบเหมือนกันนะครับ สีแดงกับสีดำ เดี๋ยวเราก็ทำการ ตัดต่อสายนะครับเชื่อมหรือบัดกรีหรือจะพันเอาก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านว่า มีอุปกรณ์ชนิดไหนนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะใช้วิธีการตัดต่อนะครับ ก็ค่อยๆตัดทีละเส้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ไฟมันช็อตแบตนะครับ ตัดดำก่อน ก็ ตัดแดง ตัดดำ ตัดแดง ครับแล้วก็เดี๋ยวทำการปอกสายนะครับ ผมก็ทำวิธีบ้านๆเนี่ยครับเดี๋ยวพัน นะครับ แล้วก็ ใช้เทปพันสายไฟพันนะครับปอกปกติเลย ที่แบตผมจะปอกที่ขั้วสีดำก่อนนะครับ กลัวถ้าปอก2เส้นแล้วเดี๋ยวเผลอไปทำมันช็อตกันนะครับ ก็จะส่วนอันนี้มันไม่มีไฟนะผมปอก2ทางเลย ก็ ครับใครมีท่อหดก็ใช้ท่อหดใครมีบัตรกีก็บัตรกีนะแต่ผมจะทำแบบบ้านๆเนี่ยครับก็คือใช้วิธีพันสายนะครับแล้วก็ ใช้เทปพันติดฟันพันอีกทีหนึ่งนะครับ ทำง่ายๆอย่างนี้แหละครับซ่อมง่ายๆ แล้วก็ไม่ต้องไปเสียค่าช่าง500นะครับค่าตรวจเช็ค ก็ แล้วแต่ครับแล้วแต่ใครอยากประหยัดก็ ดูคลิปผมก็ทำตามได้เลยครับ ใครอยากสบายใจของแท้เข้าศูนย์ก็ได้ครับแล้วแต่ท่านเลย แต่ซ่อมเองประหยัดกว่าแน่นอนครับผม นะครับเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะครับ ก็ทำให้ดูว่ามันซ่อมเองง่ายๆนะครับทำเองง่ายๆนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปที่ตำแหน่งเดิม เดี๋ยวเรามาดูว่าแบตทรงมันไม่เหมือนกันนะสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยม ตัวขายึดมันจะยึดได้ไหมนะครับ เห็นของนี่เขาจะมีกาวสองหน้านะแต่ว่าไม่ได้ลอกแปะนะครับ ผมจะลอง ใส่เข้าไปดูนะครับ จะเห็นว่ามันอ้วนๆกว่าตัวขายึดหน่อยนะครับ จะใหญ่กว่านะครับ ใส่ไม่พอดีนะครับ แต่ว่าช่องรูน็อตตรงเราอาจจะต้องใช้ ผมลองน็อตตัวเดิม หรือว่าความยาวขามันพอไหมนะครับ ข้างนี้ได้นะครับแต่ว่าอีกข้างหนึ่งน็อตเดิมน่าจะไม่พอน็อตสั้นนะครับสั้นนิดเดียวเอง ค่อนข้างหลวม เราจะดัดแปลงยังไงดีนะครับเดี๋ยวผม หาน็อตก่อน ครับก็ปรากฏว่าผมหาน็อตตัวที่เป็น ขนาดนี้แต่ว่าขายาวกว่านี้ไม่ได้นะครับ ผมจะใช้เป็นวิธีการ ยึดขาแค่ข้างน็อตข้างเดียวแล้วก็ ใช้เป็น กาวตัวนี้นะครับ ในการประสานยึดแบต ผมก็จะไขน็อตตัวนี้กลับเข้าไปก่อน เพื่อเปลี่ยนครั้งหน้าเนี่ยเราได้แบตทรงสี่เหลี่ยมนะครับ เราก็จะได้มาที่เดิมเมื่อกี้ระหว่างที่ลองหาน็อตนะครับปรากฏว่า มันมีขาที่ยึดตัวปั๊มลมตัวนี้ มันแตกออกมานะครับน่าจะ ความเก่าหรือกรอบนะครับผมก็จะถือโอกาสนี้ ใช้กาวตัวนี้ประสานยึดไปเลยนะครับ ก็ จะคลายน็อตที่ยึดเกลียวออกมาหน่อย ก็ใส่เข้าไปแล้วก็ใช้กาวร้อนประกบเข้าไปนะครับ อันนี้มันอาจจะไม่ได้แข็งแรงเลยมากก็คือยึดให้มันพออยู่นะครับแค่นั้นเอง เสริมไปนะครับ ก็ดีกว่าให้มันหักขาหนึ่งนะครับผม โอเคส่วนตัวแบต ก็จะวางลักษณะแบบนี้ นะครับ เราด้านนี้เราก็จะทากาวไว้ กับฝั่งนี้ให้มันยึดติด โอเค กาวนี้ตอนเราจะแกะออกก็ไม่ยากนะครับเอาได เป่าให้มันเกิดความร้อนพอตัวกาวมันอ่อนตัวเราก็ค่อยๆดึงออกได้แล้วนะครับ มันต้องถ่างขานิดนึงครับ โอเค ก็แน่นพอสมควรนะครับ แล้วก็ ตัวสายเราก็เสียบเข้าช่องเดิมนะครับ เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ประกบปิดไป ครับ ทดสอบเปิดดูก่อนก็ได้ครับ นะครับ ทำงานถึงเบอร์ 12 เลยนะครับแบตก็ยังไม่ลด ตัวแบตก้อนนี้ก็ซื้อมาราคา 500 บาทนะครับผม ยังไม่รวมค่าส่งนะครับ ค่าส่งอีกประมาณ 50 บาท ยังไงก็หา ดูตามเว็บช้อปปิ้งออนไลน์ได้ครับผม โอเค วันนี้ซ่อมเองประหยัดกว่าก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ